สวัสดีครับ ผมนายมิณฑดา หมัดหมีม รหัสนักศึกษา 6205121 วิศวกรรมเครื่องกล ปวส ครับ รหัสวิชา 1126020 Computer Aided Engineering ครับอันนี้จะเป็น homework ที่ 8 ที่ 7 นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ก็เข้ามาที่ Transient Thermal เลย Set Engineering Data นะครับ เราก็จะเลือกมาที่ Engineering Data Source นะครับ General แล้วเลือกมาที่ Aluminum Alloy จากนั้นก็กลับมาที่โปรเจกต์เลยครับ เข้ามาที่ Geometry ครับ มาที่โมเดลนะครับ เราจะ generate mesh นะครับ ใช้เวลาสักครู่ จะอยู่ที่ 126,000 โอเค เพิ่ม time step นะครับ จากนั้นก็มาที่เพิ่ม temperature 90 ครับ Convection ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะกำหนดพื้นผิวด้านใต้ทั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นตรงที่ส่วนที่เป็นเกลียวนะครับ จากนั้นเราจะเซตตรงนี้ที่ horizontal cylinder นะครับ แล้วคลิกโอเค ก็จะได้เป็น tabular data นะครับ difference of surface นะครับ Temperature นะครับ Total heat flux ด้วยนะครับ ก็จะสวยนะครับ slope นะครับ รอสักครู่ จะ solve นะครับ จะใช้เวลาสักครู่กำลังสักครู่นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็อยากเห็นในส่วนที่ไม่ได้ติ๊กนะครับ เมื่อกี้เป็น temperature นะก็เราจะมาเลือกที่ส่วนนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ในส่วนที่เรากำหนดเอาไว้นะ ก็ค่าก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่คือค่าที่ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ